ร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม อืม มันหอมน่ากินมากเลยอ่ะ อืม ดีค่ะ วันนี้ยายก็จะมายำหอยแมงภู่กระป๋องนะคะ อันนี้เป็นของที่นี่ค่ะ เขา เอ่อในซอสมะเขือเทศนะคะ จริงๆแล้วยายกินปกติแล้วมันไม่อร่อย ยายก็เลยเอามาปรุงรสซะหน่อยหนึ่ง ที่ไม่ได้ซื้อเองแล้วค่ะคุณตาเขาอยากเขาเห็นเราชอบกินอาหารทะเล เขาก็เลยซื้อมาให้ด้วยความหวังดีนะคะ เลยจำใจต้องกินนะคะ แล้วคราวนี้เราก็บอกว่าไม่ต้องซื้อแล้วนะ ส่วนประกอบยายก็จะมี หัวหอมใหญ่ค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกอันนี้ใส่เพื่อสีสันนะคะ พริกหยวกค่ะ มะเขือเทศค่ะ อ่ะ หั่นผักชีติดเลย แล้วก็ชูรสค่ะ ผักชีค่ะ อันนี้พริกเผ็ดนะคะ ยายก็เลยใส่น้อยลงหน่อยหนึ่ง แล้วน้ำมะนาวค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายก็จะมายำเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปทีเดียวเลยนะคะ ใส่หัวหอมค่ะ หอมใหญ่ น้ำปลา เอาแบบง่ายๆล่ะค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ เดี๋ยวก็เข้าปากเราแล้ว พริก อันนี้คือพริกเผ็ด ยายก็เลยใส่น้อยลงหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นพริกพันเผ็ดน่ะ พริกพันจินดาเราไม่มีแล้วหมด แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ ชูรสค่ะ น้ำตาลยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่า ยำยายจะไม่ชอบกินน้ำตาล มะนาวค่ะ แล้วก็ เราก็จะมากุเลกุเลนะคะ เราก็มาคนให้เข้าเข้ากันไป จนกว่าจะเข้ากันดีแล้วเราก็ มาชิมนะคะ แค่นี้เราก็ได้อาหารอีกหนึ่งมื้อละ เดี๋ยวชิมก่อนนะ ได้รสชาติยำค่ะ ยำยายจะไม่กินหวานนะคะ สั่งไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้อแล้วนะ ชิมอีกทีที่อร่อยแค่ไหน พอได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักชีใส่ลงไปนะคะ ค่ะยำหอย แมงภู่กระป๋องยายนะคะ ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข นี่ถ้าได้ตะไคร้หน่อยนะ ก็จะหอมมากกว่านี้แต่ตะไคร้เราไม่มีนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาชมคลิปยายนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ